สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meepeekgkok นะคะ เช้านี้เราก็มาเตรียมนะคะกับข้าวกันนี่ทุกคนก็รุมด้วยช่วยกัน
หึน้องพลอยบอก
เออเอาผ้ามาเก็บ
น้องพลอยเอาผ้าไปเก็บแล้ว
เอาสมบัติไปเก็บ นี่นะเราก็จะทำ
มันมานอนอำเภอเมื่อคืนน่ะ
เอาก็มานอนกับไม่เจยเขาปุ๊นี่แล้ว
นอนนี่แหละเฮ้ย
เออ มันมานอนเป็นหูเขาอย่างนั้นเลย
ตำเพอเออ ได้บดหานมาหุ้งเขาได้ได้แล้วบ่
ทำให้บอมบ่
อืม
มันนุ่งก็มันจะต้นพุ่น
ไปตำแซ่บอันนั้นมาตำแล้วก็บริดเลยนะ
เออแซ่บใช่แล้วเห็นไหมครับได้ต่ำนะ
สุดยอดนะมัน
เอ้ย
น้อยมาเลาะนำนะมาเราเมื่อหามือเข้าได้แบบนี้
อันนี้บอกพี่หนึ่งทาอยู่
อืม
หนึ่งทาในเด้อเฮ้ยว่ะ
น้อยน้อยอันนางอยู่แล้วยืนอยู่ประหารบ่มีดมันน้อย
ไปเบิ่งมีดไปลูก
มีเฮ้ยมีดละหลายอยู่
กับ เอามาดู
เอามาไปวะ
อืม
มีอันนั้นดิ
ฮะมันมีได้มีสังคมเนาะ
แม่เจือไปอันนึง โอ้รอดนะเฮ้ยต้องมีสองคมได้
นั่นแหละ มันไม่มีมีสังคม
แต่การเด็กขูดมันก็สาวได้
ก็ได้ไม่เสียมมันได้อยู่บ่
ไม่ได้
เป็นเบอร์ใส่มีอันนี้ละไม่ได้กะ
เออ
ตัวน้อยๆก็ได้นะลูกนี่เนาะนี่เนาะนี่พ่อนี่ลูกนี่คนนี่เออ
แต่งน้อยๆก็ได้
มาค่ะมาลูก
น้อยๆอันนั้นเออ
หานมาชื่อผมเด้อ
นี่จะคู่นี่ก็ได้เอาไปล้างเลย
บ่
สาวค่ะได้เห็นมันเท่าได้มีดแล้วมัน
เอ้ยได้มีสาว
อุ้ยแล้วคือมันลืมแต่อืม
เอาเดี๋ยวติ ฟังคณะใหญ่บอกเมื่อคืนนี้หมอลำสิง
อืมอีเปิ้น
พนะง่ายจึงว่ามูนเขาว่าไม่มูน
อีเปิ้นอีเปิ้น
ฮะ
เขาว่าไม่มี
โอน
อีเปิ้น
มูน
โอนมายังอีเพิ่น
คณะอันเก่าน่ะล่ะบ้านป่าไม้ก็
โอ้อี อันอันที่อันมันลำบางตุ่มนะบ่
อีดำๆต่ำๆเออบ้าก็สูงนะ
อ๋อ
อีอันเก่าคณะนั่นนะ
มันต้องเขาสูงประตูก็ไม่ได้ไป
ถ้าจักคณะจะใหญ่อยู่ฮะอันนักร้องที่อีเก่าล่ะ
อืม
ดึงดำดึงดึง
อันร้องอันร้องเพลงอันวัยรุ่นมีเป็นนาทีว่าร้องเป็นเท่าแต่อันนั้นน่ะ
เอ้ย เออ
เขาได้เท่าสาขาเดียว
อืมร้องเป็นเท่าแต่อัน
ประคอเพลงนี่ประคอรถ
หมอลำดึกดำบรรพ์น่ะ
นอกจากสาวแลแล้วนะอันอื่นน่ะไม่ได้เลย แม่นความกันนะ
อังคาสลาบางตุ่มก็ยังไม่เห็นบ่
อืม
เท่าแต่อันบักผู้ชายนั่นได้อันหลงแล้วมันอันนั้นได้แน่น่ะ
บางผู้ชายนั่นก็ไปเกี่ยวเขามันทำมา
บ่เกี่ยวเขาติหมอลำหมอลำเกี่ยวเขา
รถเกี่ยวเขา
อืม
รถเกี่ยวเขาทั้งหมดละคน
แม่เบนทั้งขอเพลงผลึกกันหูมันเป็น
เพิ่นไปอยู่บ่เมื่อคืนนี้น่ะ
หืมมีเห็นแล้วเราไปนี่มันก็ยังมีมา
มันไม่ได้ไป ขอนะเลยมันขอไม่ได้
มานี่มันยังมีมาคนยังงงมันเลย แต่การแล้วหุดจากข้าวแล้วมาแต่กันถูกไปบอก
มันมัน
มันว่าผูมันออกไปปักป้าฟักทองมันมา
เนี่ย เอ้ยบัดน่ะเจ้าอยู่
บอกเฮ้ยโหนแมนบอก
อืมอืม
โทรถเก่งไหมแทบว่าว่านนี้เราอยู่
เอาที่
ควายเลนห้ามไปฝากคุณ
ฮะ
ควายเลนห้ามไปให้เขาว่านี่
อ่ะคือก็เลยล็อกทำไมไม่
นั่นเอาครบหมดแล้วเนาะโอเคนะจ๊ะลูกน้อยที่มันขอทันสมัยเด้อ
คนไหนเฮ้ย
ไม่ได้ซื้อไปเก้าเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะ
ของสงคราม
นี่เลย
การละเอ๊ะเอ๊ะยกกันเถอะเมท่ามือแล้วว่ามันจะไปน้ำใจฉักกระทาน
แม่มันละไปที่สังฆทาน
เออ
ฝากก็เป็นเสือ
ฮะไปจังไหน
ฝากก็เป็น เป็นเรือชู
มันก็เป็นอันนั้นมันมืดนะ
ฝากก็เป็นเสือ
ฟ้ามืดบ่เฮ้ย
ก้อนเมฆหลาย
เฮ็ดอ้อแล้วบ่เฮ็ดหยังบ่แรงปานนี้
หอนเฮาอันนี้ก็เป็น
บดบดออกมาตรงหลังนะ
บ้านเพื่อนลำโพง
มันก็เปล่าเอาอันนั้นมาแล้ว
เอามาบรรเลงให้ตู่ฟังในจักสองของเพลง ดนตรีผู้ไทยบ่เฮ้ยคืองานบุญได้แม่เหยเนาะ
เสียงดีให้ได้ของคน
โอ้ได้ชาเล่งเนาะ
เออมันได้เฉลงแล้วได้เฮ้ย
อ้าวติดซาเล้งกันแล้วเฮ้ยฝนเอ้ย
โอ
สบายแล้วเด้อ
้
ต่อไปกันลาวรถโพงกันละโพงไปทางนั้นทางนี้
พอดีละแก้อันลูกสมุนไปก็เยอะแยะสมุนที่โต
จะโตไปตะแพงให้น้องเขาวะ
เอาไปเอาไปสวนยางน้ำ
เออ ห้องจะสลังสลังอยู่
เอาเป็นตาแพงแล้วเพิ่นวะเฮ้ยแม่พี่เอามาเลี้ยงมันจะส่งตัวโอ้ยเขาจะดูหมาบ่ะ
มันมาไหวที่ลึกโพดบ่
จะดูไอ้เผลอคนละแบะรถเขา
มันให้ผมนะเฮ้ยแบะถึงอะไรมัน
อืม
เขาบอกพ่อเลยมาแล้วค่อยนอนห้องเจอคลิปมันเฮาเป็นห้องคอย
หวายอยู่
อืมมันก็ละห้าวเบิดนะ
เขาไปเลยแล้ว
ไม่เฮ็บเท่าไรอันขนาด
ทำหมา
เอายามาหยอดมันก็
แมนยูเอาอยู่เสียบอยู่หันหมดแพทใดนะ
สามเธอก็ยัง
มันเฮาหูมัน
เด้ละเสียบอยู่เออแล้วปวดพินพินนะจัก
อืม
ค่อยยายมันหูแล้วเขาก็นอนเขาก็
น้อยตุ้ยตุ้ยนะ
เฮาเลย
ระเว
มุกพี
เฮา
งอยู่
นวัดแน่
อืม
เอาเฮ้ย
ต้องเอานั่นเอายาเอา
ทางนี้บ่จ้างรถแห่มานี่บ่
จ้างนี่นะรถแห่นี่
แป้งหมานะโหย
รถแห่มาแล้วติ
โหยอ้อมเฮือน
รถแห่
อีเมลก็เอาแป้งมา
จากแล้วของแบบตื่นหนาวโหยเฮาเลยโหยก็ยัง
ใช่อยู่มันมันมัน มีแต่หมาแล้วมันเลยอันนั้น
อยู่
เอาโหยทั้ง
เห็นไม่ได้ เห็นไม่ได้มานั่น
โหยทั้งหมาโหยทั้ง
เออคือเห็นบ่นั่นน่ะ
เฮือนไหน
เชฟบ่เฮ้ย
หมากับโหยไหน
อืม
หมาก็เลย
อืม
โอ้ย
ก็ได้
เห็นเห็นห้วยเขาหมามันก็อ้อพอดีก็ไปไต่เฮาแหละติ
หมดกระต่าย
อืมโหยเฮือนพ่อโหยโหยหมาพ่อ
อืม
โหยอ้อมอ้อมแถวเฮานอนนั่นพอเลย
เฮ้ย มอไซค์นะบ่โอ้ยมันน่ะเป็นเพ้อล่ะ
มันยังไม่ได้
อันนี้น่ะไปจอดแล้วแม่อยู่เฮือนกันนะกะเอามุจอดแล้วมอเตอร์ไซค์อีป่านมาจอดอยู่หั่น
มอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็จอดเพิ่นก็ได้เพิ่นประสาคุณเพิ่น
เอายายมันเฮาเลย
ไปจอดรถไม่ได้มองกลาง
ที่นั่งพัดผู้ วางประสา
มันจังละมีเกะกะ
มันสุดยาก
มันอันยคู่มันยังเอาหาไปเก็บ
นี่ได้ว่าหุ่นยากก็ได้ ก็ไปจอดอยู่คุณก็ได้ จอดอยู่เฮือนผัดก็ได้
เออแมนยูมันมันมันมีทันได้เพิ่มมาตอน
ที่มาอ๋อเดี๋ยวนี้น่ะ
ต้นน่ะนะ
ที่บอกเราอ๋อเนาะเฮ้ย
เออ มีนะก็ไปจอดห้องเพื่อนเขาอะนั่นน่ะหน้าเพื่อนประซัก
มีจะน้อยแล้วก็เอาไปแล้วล่ะ
อืม
เรายังเอาไปเราก็จะ
รถอันนี้แล้วเละ
เราไปเอาผ้าเอาผืนเพื่อนแล้วพี่น้อย
แล้วก่อนก็อีบ่อยมาจอดอ้อเพจะเป็นรถบ่
บ่แน่สิ
เดี๋ยวเอามาแดงห้าสามนี่
ค่อยน่ะ
พอจะซื้ออยุหาสาม
เลขหยัง
ถ้าลาจะลาวไปไทยขึ้นเลยเนาะ
คือกันไว้
ก็เมื่อกี้นี่เห็นมันเห็นมันส่งเขาสูงสูงทั้งเกาสี่ทั้งคนเลย
พอไปซื้อเก้าแปดมันออกเก้าเจ็ด
กระทือรถกันเสียผุดเลยเก้าเจ็ดนั่น
มา
แล้วเขาโชคเสียตีเลย
เออได้เช่าห้าบาท
ที่ไม่ได้กินขนมมัน
กินเด้อนั้นกินเด้อถุง
มันคือชาวฮาวา
เอ้ายังไม่ได้กินขนมป่ะ
อ่า มันขนมยูกาตารถก็ถู
โอ
จากแล้วว่าซื้อของหวานมือตู่พะ
้
เอาถุงนี่
เด้อ
อ้าว
ละนี่ถุงนี่ละ
ยูกาตารถทำมัน
พ่อเปาเอารถแห่มาแล้ว
คนละเด้อค่อยมาอยู่ไหน
ว่า ว่าที่จ้างได้ก็รถแห่มาแล้ว
รถแห่รถแห่ใส่ชะเล้งมา
รถแห่ต้องจ้างคอยเด้อบ่ได้นะ
เอาแห่ใส่ชะเล้งนะเฮ้ยเนาะ โอ้รายการรายการนี่นะก็เมนูเช้านี้ก็
แต่เสียดายมันไม่ได้มันไม่ใช่ไอ้นั่นมันเป็นระบบไฟฟ้าถ้าเป็นไอ้นั่นนะมัน
โอ้ข้าวหัวงอก เดี๋ยวน้ำตาลละลายมันก็จะเป็นน้ำแหละเสียมเอ้ย
มันไม่แม้แบบแบก
นี่ใส่มะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ สุดยอดมะพร้าวก็ลูกบักไง
เอาเพลงพิษนะคะ ได้อยู่เด้เฮ้ย
คุ้มค่ามากเลยนะ ลูกหนึ่ง เกือบเท่าคุ แต่ก้นคุนะเท่าแล้วอืมเบิ่งในหน่วยใหญ่ไปมะพร้าวเขาปะปูนะ
คุณหน้าหัวข้าวก็มีคุณ
มะพร้าวน้ำผลหมด
ไม่ใช่
มีปะเขาปะปูพุ่น
โอ้ก็สูงบ่เฮ้ย
อืม
สวัสดีนะคะ คุณสมรขอบคุณ
นี่นะเราก็ร่วมด้วยช่วยกัน ก็กับข้าวเราก็จะเหลือ
ลาบบ่เฮ้ยน่าแล้วเด้อยังเพื่อลาบเด้อ
ลาบหมูต้มปลาเนาะ ต้มปลา
เสร็จแล้วจ้า
ปีกายนี่นะเอายาคูมาสั่นข้าวแล้วนอกฝนตกโจ
มันตกจนว่าตายอยู่นี่แล้วมา
ด้านในนะคะทุกคน
แค่นี้มาตั้งเขาแล้วฝน
หาเองมองนี่นะ มีมองนี่นะ
นี่
หัวจะมา
เตรียมนะคะที่ข้างใน
ไอ้ที่มีผมด้วยสองอันน่ะของเจ้าว่า
มาดูด้านนี้นะทุกคนแม่ครัวหัวป่ามาจากจำปาดง
ฮะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวทีเองอะ
อะไร
เนี่ย
อืมเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวทำขอมะนาวหน่อย
มะนาวเหรอคะป้านมีมะนาวไหมในตู้
ไม่มีเลย
หา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน